ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะลงทุนอย่างไรกับนักลงทุนมืออาชีพค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับซีรีส์การบริหารเงินนะคะที่ใช้ชื่อว่าลงทุนตามวัยแบบไหนให้มั่งคั่งนะคะ หลังจากเราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าเราควรลงทุนในวัยเริ่มทำงาน 25-35 ปีอย่างไร ตอนนี้นะคะมาดูกับอีกหนึ่ง stage ของชีวิตนะคะก็คือวัย 36-45 ปีนะคะวัยนี้ถือว่าเป็นวัยที่กำลังเริ่มสร้างครอบครัวด้วยนะคะเคล็ดลับในการลงทุนของคนวัยนี้ควรจะจัดพอร์ตแบบไหนพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์นะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากบลจ.กรุงศรีค่ะสวัสดีค่ะคุณประภาสคะ
ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะที่เรามา แบ่งปันประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมในการบริหารเงินตามวัยนะคะวันนี้เป็นวัย
ครับ
36-45 ปี ซึ่งถือว่าเป็นวัยที่กำลังสร้างครอบครัวค่ะอยากให้คุณประภาสเล่าถึงพฤติกรรมของคนวัยนี้ก่อนค่ะว่าเขามีพฤติกรรมที่น่าสนใจในรูปแบบไหนบ้างคะ
ครับ ก็ในข่าวที่แล้วเราได้คุยพฤติกรรมของคนที่เพิ่งจบจาก การศึกษามาแล้วเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน ซึ่งเข้าใจว่าคุณเฟิร์นคงอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะ
ใช่แล้วค่ะ
ในคราวนี้กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ผมคุ้นเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมเพิ่งผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ลักษณะนิสัยคือว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย มีภาระละก็คือในเรื่องของ
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถนะครับในกรณีที่คนที่แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วก็แน่นอนแล้วมีครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเริ่มมีลูกวัยเบาแบะละนะครับนั้นในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ยรุมเร้าเลยครับไหนจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะครับบางครอบครัวถ้าหากว่าภรรยาบังเอิญจะต้องลาออกจากงานเพื่อดูแลลูกในช่วงวัยเพิ่งเริ่มโตช่วงแรกๆแล้วถ้าหากว่ามีลูกหลายคนอีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำให้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างคิดหนักครับ
เหนื่อยเลยนะคะ <chuckles>
คิดมากเหนื่อยครับ แล้วก็จะเป็นช่วงที่เริ่มรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละชีวิตจริงนะครับว่า
ภาระเยอะมากเลย
ภาระเยอะมากจากชีวิตที่เคยสบายสบายชิลๆเนี่ยตอนนี้ไม่ละ
ค่ะ อื
นั้นคนกลุ่มนี้จะเริ่มที่จะให้ความสำคัญ
ม
กับการทำงานเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าต้องการมีรายได้ที่ดีเพื่อที่จะมาดูแลครอบครัวที่ตัวเองรักนะครับ
ค่ะ รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นมาตามวัยด้วยหรือเปล่าคะ
เพิ่มขึ้นตามวัยครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าหากว่าไม่เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นติดตามมาก็คือว่าคนที่เป็นคู่ชีวิตเราเนี่ยก็อาจจะออกจากงานไม่ได้อาจจะต้องทำงานไปแล้วก็ดูแลครอบครัวไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
และอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่นะครับหรืออาจจะต้องมีเขาเรียกว่าญาติหรืออาจจะต้องมี
มาคอยช่วยเลี้ยงลูก
คนดูแลลูกนะครับจ้างแม่บ้านต่างๆมาดูแลลูกนั้นคนกลุ่มนี้ก็ต้องถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่คิดหนักแล้วก็มีความรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นในแง่ของการที่จะเก็บหอมรอมริบหรือพฤติกรรมในการใช้เงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานะทางสังคมแล้วว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าหากว่าฐานะทางสังคมดี ก็มีแนวโน้มว่าที่คนกลุ่มนี้ก็จะมีการใช้จ่ายเงินอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมีการเก็บออมในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่อีกกลุ่มคนหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ค่อนข้างเห็นใจนะครับก็คือว่าชีวิตเคยสบายๆไม่มีครอบครัว
ไม่มีภาระ
ไม่มีภาระดูแลตัวเองนะครับเวลาใช้เงินก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไปเที่ยวช้อปปิ้งอะไรต่างๆแต่พอตอนนี้เนี่ย
ค่ะ เต็มที่เลย
ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเงินที่ช้อปปิ้งเนี่ยก็จะลดลงนะครับจะต้องเอามาจ่ายค่านมแทนค่าแพมเพิร์ส
ค่ะ อือฮะ
ค่าการศึกษาลูกต่างๆค่าผ่อนรถผ่อนบ้านและในแง่ของพฤติกรรมการใช้เงินจะมีการเปลี่ยนแล้วครับแล้วก็จะเริ่มรู้จักมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเนี่ยและต่อตัวเองเนี่ยที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้การออมเงินของคนวัยนี้ก็จะยากลำบากขึ้นกว่าวัยที่เริ่มทำงานหรือเปล่าเพราะว่าภาระเขามากขึ้นด้วยและเขาจะแบ่งสรรปันส่วนเม็ดเงินไปลงทุนได้ยังไงคะคุณประภาส
ครับเลยคนกลุ่มนี้ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มถ้าเป็นลูกจ้างอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในกรณีถ้าเราพูดถึงกลุ่มคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าในประเทศไทยนี่ดีอย่างคือว่าหลายๆบริษัทเนี่ยมี Provident Fund ก็จะมีเงินเก็บหอมรอมริบตรงนั้นที่ตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับถูกเลือกหรือถูกบังคับให้ออมแล้วก็บริษัทก็ออมสมทบด้วยนะครับหลายๆคนก็จะมีเงินตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
LTF RMF ครับ
ค่ะ
ที่รัฐบาลได้ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับสำหรับในประเทศไทยหลายๆคนก็เลยมาใช้ตัวเครื่องมือประหยัดภาษีตัวนี้
ค่ะ
นะเพื่อการประหยัดภาษีนะจริงๆแล้วหลายๆคนไม่ได้คิดเพื่อการออมเพื่อการลงทุนเพื่อการเกษียณระยะยาวด้วยซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ลงทุน อืม
RMF เนี่ยหลายๆท่านไม่ลงทุนเพราะบอกว่าลงทุนยาวเกินไป
ใช่ค่ะ กว่าจะได้ถอนเงินคืนเนี่ยนานเกินไป
คือ ใช่คือไม่ได้เคยคิดวางแผนเพื่อจะมีเงินเพื่อการเกษียณนะครับเลยต้องถือว่าในคนกลุ่มนี้สำหรับคนกลุ่มนี้ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีข้อได้เปรียบหลายอย่างก็คือมี Provident Fund แล้วก็มี LTF RMF ที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะมีเงินออมเก็บหอมรอมริบในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งแตกต่างจากในอดีตนะครับถ้าหากว่าไม่มีโครงสร้างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่มี LTF RMF เนี่ยคนกลุ่มที่อายุประมาณสัก 50-60 นะครับที่ผมเจอนะครับที่เรายังไม่ได้คุยกันเนี่ยนะครับในอดีตที่ไม่มีโครงสร้างเรื่อง
ค่ะ
Provident Fund หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือ
ค่ะ
LTF RMF เนี่ยก็จะมีเงินเก็บในกลุ่มนี้ไม่มากมายนะครับเลยคนกลุ่มนี้ต้องถือได้ว่าได้ประโยชน์นะครับจากเวลาในช่วงที่ผ่านมาที่มีโครงสร้างตรงนี้ทำให้ก็เลยคนกลุ่มนี้ณปัจจุบันนี้ก็ต้องถือว่าการเก็บหอมรอมริบก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีใช้ได้ทีเดียว
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีเงินเหลือไปเก็บออมเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่อนข้างมีภาระที่จะต้องดูแลค่อนข้างมากทีเดียว
อืม และความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของคนวัยนี้ต้องน้อยด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าภาระเขาเยอะเงินที่จะลงทุนหรือว่าเก็บออมที่นำไปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวัยเกษียณเนี่ยก็มีเม็ดเงินที่จำกัดเพราะว่าเขาต้องผ่อนชำระหลากหลายรูปแบบของค่าใช้จ่ายที่ภาระ ประดังเข้ามาด้วย
ครับงั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องเริ่มที่จะต้องดูแลสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาคือคู่ของตัวเองหรือบุตรนะครับเพราะว่าได้สร้างเขามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเขาในเรื่องของการดูแลความเสี่ยงของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เลยหลายๆคนในช่วงวัยชีวิตเนี่ยเริ่มคิดถึงการทำประกันครับเพราะคิดว่าถ้าในกรณีที่ตัวเองเนี่ย
อืม
มีอันเป็นไปหรือตัวเองต้องทุพพลภาพเพราะอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถดูแลครอบครัวได้หรือมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะส่งเสียลูกเพื่อการศึกษาได้
ค่ะ
นะครับก็เลยคนกลุ่มนี้จะต้องมีเจียดเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับไปทำประกัน
ค่ะ
นะครับเลยคนกลุ่มนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าในแง่ของการที่จะ การบริหารความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็ต้องลดลงครับ
แล้วถ้าแบบนี้แล้วเม็ดเงินที่เขาจะนำมาลงทุนนะคะเมื่อเทียบกับสัดส่วนของรายได้ที่เขาได้รับเนี่ยควรจะแบ่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนำมาออมในสัดส่วนที่คุณประภาสได้แนะนำไว้สำหรับพอร์ตของเขาคะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่คุณจะไปดูคือตรงที่เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ค่ะ
และ LTF RMF ตรงนั้นนะครับจัดโครงสร้างให้มีการลงทุนในตราสารทุนเนี่ยโดยภาพรวมนะครับทั้งกองทุนทั้ง3ประเภทถ้าท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็ในหุ้นสัก
ค่ะ
60% ในตราสารหนี้สัก 30 ในทองคำหรือ property fund สัก 10% นะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามีข้อจำกัดเพราะว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ลงทุนในสัดส่วนแบบนี้
ค่ะ
นะครับหรือลงทุนในความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาจะต้องคำนึงถึงคนทุกคนที่อยู่ในกบข.
ค่ะ
แต่เข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสในการเลือกจัดพอร์ตการลงทุนของตัวเองได้มากขึ้นครับเลยต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านน่ะมีเงินออมเพิ่มไหม
อืม ค่ะ
ถ้ามีเงินออมเพิ่มและโครงสร้างการลงทุนที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้สัดส่วนอย่างที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเงินลงทุนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยอาจจะต้องไปจัดในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้น
อืม
เพื่อที่จะให้โครงสร้างโดยภาพรวมเนี่ยเป็นการลงทุนในตราสารทุนสักประมาณ 60% ตราสารหนี้
ค่ะ
30 แล้วก็ อสังหาริมทรัพย์ property fund นะครับหรือกองทุนทองคำสัก 10% เพื่อทำให้มีผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 9% นะครับ
ค่ะคนในวัยนี้นะคะต้องยอมรับว่ามีฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคนวัยก่อนนะคะถ้าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่บอกว่าตอนที่ยังอยู่ในช่วงวัยเริ่มทำงานไม่ได้เก็บออมเงินแล้วเพิ่งมาเริ่มในช่วงวัย 36-45 ปีตรงนี้เนี่ยเม็ดเงินที่เขาจะต้องเริ่มลงทุนเพื่อทยอยสะสมด้วยวินัยการออมเงินของเขาต้องมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะเมื่อเทียบกับในอดีต
แน่นอนครับต้องเนื่องจากเวลาออม
ค่ะ สั้นลง
มีน้อยลงนะครับดังนั้นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์การออมเนี่ยควรจะต้องเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตในช่วงที่เราไม่ได้ทำงานแล้วถ้าท่านอยากจะรักษาคุณภาพชีวิตในช่วงที่เราอยู่ในช่วงที่ยังมีงานทำอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
งั้นพอถ้าหากว่าท่านมีเวลาน้อยลงเพราะในช่วงแรกของชีวิตเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะครับไม่ได้เก็บออมมากช่วงนี้ท่านอาจจะต้องออมมากหน่อย
ค่ะ
แล้วก็การที่ต้องรักษาสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในระดับที่ควรจะเป็นอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยก็น่าจะต้อง รักษาระดับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงระดับนั้นเนี่ยไว้
อื
ในระยะยาวนะครับ
ม
ในบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะไม่สามารถที่จะลดความเสี่ยงลงได้ในช่วงอายุ 40-50 ปีนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับพอร์ตการลงทุนเช่นเดียวกับคนในวัยที่เริ่มทำงานด้วยใช่ไหมคะ การปรับพอร์ตตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของแต่ละคนที่แตกต่างกันมากปานกลางและน้อยนะคุณประภาสแนะนำยังไงดีคะ
ครับก็สำหรับคนที่ รับความเสี่ยงระดับปานกลางก็อาจจะใช้ตัวเลขอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวกลางก็คือว่าอยู่ในหุ้น
ค่ะ
60 ตราสารหนี้สัก 30 นะครับทองคำหรือ
30
property fund สักประมาณ 10% แต่คนที่รับความเสี่ยงได้มากหน่อยท่านก็จะอาจจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นขึ้นไปสักประมาณ
ค่ะ
10-15% นะครับแล้วก็ลดสัดส่วนตราสารหนี้ลงในขณะที่คนรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็อาจจะลดสัดส่วนในหุ้นลงจากค่าเฉลี่ยที่ผมพูดคือ
อืม
60% อาจจะลดลงไปสัก
ค่ะ
10 หรือ 15% นะครับแล้วก็เพิ่มสัดส่วนตราสารหนี้ขึ้นไป 10-15% ในทางกลับกันนะครับนั่นคือวิธีการหรือกระบวนการที่เราจะควรนำไปใช้
ค่ะ อืม
ไม่ควร extreme เกินไปว่าไป100หุ้นนะครับหรืออยู่ดีๆเนี่ยหุ้น 0% สำหรับคนรับความเสี่ยงไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ในการลงทุนที่ท่านจะได้รับในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเกษียณและมีเงินพอใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ในระยะบั้นปลายของชีวิตได้
ค่ะ
นะครับ
ระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดในช่วงเวลาของ 20-30 ปีที่ผ่านมานี้ต้องยอมรับว่าตลาดมีความผันผวนพอสมควรนะคะคุณประภาสแล้วก็การลงทุนในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็ถือว่า 10 ถึง 12 ปีเนี่ยเราก็จะเผชิญกับวิกฤตแต่ละครั้งเลยถ้านับย้อนไปตั้งแต่ปีประมาณ 2540 แบบนี้แล้วเนี่ยรอบของเศรษฐกิจรอบของตลาดที่มีการปรับเปลี่ยนแบบที่เราเคยเห็นเนี่ยน่าจะเอามาปรับใช้กับคนวัยนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆได้สำหรับทุกวัยเลยนะครับแล้วก็จะต้องใช้มากขึ้นสำหรับคนที่จะใกล้อายุเกษียณเพราะว่าท่านเนี่ยรับความเสี่ยงได้น้อยลงแล้วก็ท่านก็ไม่คาดหวังด้วยว่าจะต้องเจอวิกฤตในช่วงเวลาที่ท่านใกล้เกษียณ
อือฮึ ค่ะ กำลังจะเกษียณใช่ค่ะ
นะครับหรือช่วงที่เวลาที่ท่านโอ้โหกำลังลงทุนอย่างมากมายเลย
ค่ะ
แล้วไปเจอวิกฤตแล้วทำให้ความมั่งคั่งของท่านลดลง
อือฮึ
นะครับ ฉะนั้นในแง่ถ้าเราไปย้อนดูในอดีตเนี่ยนะครับการลงทุนเมื่อ 30-40 ปีก่อนเป็นเรื่องง่ายครับว่าท่านฝากเงินเนี่ยท่านได้ประมาณ 10-15% ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านฝากเงินเนี่ยได้ไม่ถึง
ใช่ค่ะ
5% โลกมันเปลี่ยนไปอย่างเดิมอย่างมากมายการที่จะได้ผลตอบแทน
ค่ะ
10-15% เนี่ยท่านต้องลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างค่อนข้างมากทีเดียว
ค่ะ
นะครับนั้นแล้วก็โลกใน 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความผันผวนก็รุนแรงมากอย่างที่คุณเฟิร์นบอกเลยทำให้คนเนี่ยพอลงทุนแล้วเริ่มรู้สึกถึงผลลัพธ์นะครับว่าเอ๊ะ มันไม่ได้สูงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเลยในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความผันผวนที่รุนแรงมาก
ค่ะ อืม
ก็เลยมาคิดกลับแล้วอย่างนี้เราจะมีความมั่นคงปลอดภัยได้ยังไง
ค่ะ
ว่าเนี่ยเราอีก10ปีจะเกษียณแล้วเราจะไม่เจอเหตุการณ์นี้ในปีหน้านะหรือในอีก5ปีหรือปีสุดท้ายที่เราจะเกษียณนะ
ค่ะ
เลยสิ่งที่ผู้ลงทุนควรจะกระทำก็คือว่าการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์แต่ละประเภท อย่างที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าในปีที่สินทรัพย์เสี่ยงแย่ยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นไม่ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พันธบัตรนะครับหรือตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกที่ดีมาก
อืม
ก็จะทำให้พอร์ตโดยรวมเนี่ยไม่ขาดทุนมากมายนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านลงทุนในหุ้น 100% หรือทำ timing เนี่ยท่านอาจจะประสบกับความสูญเสียจากการลงทุนเนี่ยได้มากทีเดียว ในขณะเดียวกันเนี่ยครับการลงทุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะกระจายไม่ใช่เฉพาะอยู่เฉพาะในประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยในอนาคตแล้วผู้ลงทุนในกลุ่มนี้นะครับก็ควรจะต้องติดตามการลงทุนของตัวเราเองนะครับว่าตอนนี้สินทรัพย์เสี่ยงที่เราลงทุนเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะอยู่ในประเทศไทยกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อนาคตถ้าเรามีมุมมองว่าประเทศไทยอาจจะเข้าสู่ช่วงเวลาของเขาเรียกว่าความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราอาจจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายการลงทุนที่อยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงไปสู่ในประเทศหรือทวีปที่น่าจะมีแนวโน้มของเศรษฐกิจที่ดีเป็นการชั่วคราวหรือสักระยะหนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยน
ค่ะ อืม
สินทรัพย์เหล่านั้นเคลื่อนย้ายกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะต้องอย่าลืมว่าอย่างที่คุณเฟิร์นบอกอะ
ค่ะ
เศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไทยอาจจะดี3ปี5ปีแล้วก็อาจจะไม่ดีอีก 2-3 ปีนะครับดังนั้นถ้าเรามองเห็นภาพเหล่านั้นแล้วเรามีความเชื่อเนี่ยนะครับผู้ลงทุนเองก็สามารถมีทางเลือกมากขึ้นครับที่จะกระจายการลงทุนเนี่ยออกจากเมืองไทยไปสู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วถ้านอกเหนือจากเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศแล้วนะคะสินค้าโภคภัณฑ์ที่ขณะนี้ตลาดทุนไทยเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันมาหลากหลายประเภทด้วยกันนะคะแล้วก็นิยามของมันก็คือการบริหารความเสี่ยงหรือเป็นการเก็งกำไรคุณประภาสแนะนำการลงทุนสำหรับคนวัยนี้ในสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับจริงๆในแง่ของตัวสินค้าโภคภัณฑ์เองเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับความมั่งคั่งของคนในโลกที่อยู่ใน pension fund เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวสัดส่วนเนี่ย ไม่มากนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เล็กน้อยมากๆไม่ถึง2หลักนะครับจริงๆคือไม่ถึง
อืม ค่ะ
5% เลยจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์เหล่านี้อาจจะมีได้ครับแต่ควรมีในสัดส่วนที่ไม่ควรเกิน 10% ของความมั่งคั่งหรือการจัด asset allocation ของเรานะครับทางที่ดีอาจจะมีสัก
ค่ะ
5% ก็พอเพียงแล้วนะครับเพราะว่าโดย character ของตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีความผันผวน
อือฮึ
นะครับตามเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจดีมากเนี่ยเขาอาจจะดีมากแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะลงตามเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อาจจะลงหนักเช่นเดียวกันนะครับนั้นสินทรัพย์กลุ่มนี้เนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยมันไม่มีผลตอบแทนในเรื่องของดอกเบี้ยไม่มีผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผล
ค่ะ อืม ค่ะ เงินปันผล
มีอย่างเดียวคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของราคา
ค่ะ
ซึ่งโลกของการลงทุนใน commodity เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นโลกของ demand and supply
อืม
และเป็นโลกของการเก็งกำไรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แน่นอนมีโลกของการลงทุนบ้างแต่ในส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของผู้ที่ประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ในธุรกิจนั้นๆจริงๆ
ค่ะ
และเขาก็ใช้ ตลาดเกษตรหรือตลาดซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงหรือช่วยบริหารความเสี่ยงของธุรกิจเขา
อืม ค่ะ
แต่โดยประชาชนโดยทั่วไปส่วนใหญ่ที่ไปลงทุนเนี่ยเพื่อเก็งกำไรครับนะครับเลย
ค่ะ เพื่อหวังการเปลี่ยนแปลงของราคา
ใช่เลยผมคิดว่าในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยไม่ควรเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ลงทุนที่จะมาสร้างความมั่งคั่ง
ค่ะ
สิ่งที่ควรจะเป็นปัจจัยสำคัญคือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับหรืออัตราเงินปันผลที่ได้รับและการเติบโตของธุรกิจถ้าเราลงทุนในตราสารทุน
ค่ะ
ว่าสามารถที่จะสร้างในแง่ของผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆปีผมคิดว่าตรงนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตัวโครงสร้างของการลงทุนของท่านเนี่ยมีความมั่นคงและสามารถที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวได้อย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับ
วัยสร้างครอบครัวอย่างที่คุณประภาสบอกไว้ว่าวัยนี้ค่าใช้จ่ายเขาค่อนข้างมากนอกเหนือจากเรื่องของการบริหารเม็ดเงินลงทุนแล้วมีคำแนะนำสำหรับการบริหารค่าใช้จ่ายของเขาอย่างไรเพื่อให้ในอนาคตหรือว่าในณขณะที่เขาดำรงชีวิตอยู่ในช่วงวัยนี้เนี่ยไม่ยากลำบากจนเกินไปคะ
ครับก็คนในกลุ่มนี้เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่คุณเฟิร์นเรียนเมื่อสักครู่คืออาจจะเหลือเงินเก็บไม่มากนะครับแต่อาจจะเก็บในส่วนที่เป็น
ค่ะ
Provident Fund LTF RMF นะครับแต่จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้เขามีรายได้สูงขึ้นเร็วมากนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ผมว่าค่าใช้จ่ายตามนะครับเพราะว่า ก็รู้สึกว่าอยากใช้สตางค์นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในกลุ่มนี้เนี่ยเขาเคยแชร์กับผมนะบอกว่าคนกลุ่มนี้สิ่งที่สมควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่งคือการวางงบประมาณครับ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าไม่ว่าท่านจะมีรายได้สูงขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
อย่าไปสนใจให้สนใจว่าตัวเองเนี่ยหรือครอบครัวเนี่ยควรจะต้องจัดสรรงบประมาณในการใช้จ่ายแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ให้บริหารเงินตรงนั้นเนี่ย ในระดับที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็คือใช้ตามงบประมาณ
ค่ะ
อย่าใช้ตามรายได้
รายได้ที่เพิ่มขึ้น
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายมันจะวิ่งตาม
ใช่ค่ะ
นะให้ใช้เงินตามนั้นแล้วท่านก็จะมีเงินเหลือที่จะมาลงทุนเนี่ยได้สูงขึ้นและจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีมากในระยะยาวนะครับ
อืม ค่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่าตอนที่มีเงินเดือนน้อยๆเนี่ยมีเงินเก็บมากกว่าตอนที่ตัวเองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งกว่าอีกนะคะดังนั้นนี่คือคำแนะนำว่าควรจะมีข้อจำกัดของงบประมาณที่เราตั้งไว้แล้วก็เหมาะสมแล้วก็บริหารให้มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
การปรับพอร์ตการลงทุนค่ะสำหรับคนวัยนี้คุณประภาสมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็คงเหมือนทุกๆวัยคือว่าคุณจะต้องปรับพอร์ตการลงทุนทุกปีนะแต่ไม่ควรถี่เกินไปแบบทุกเดือนนะฮะคืออย่างน้อยปีละ1ครั้งถ้าได้2ครั้งด้วยก็โอเคแต่ผมคิดว่าในการปรับพอร์ตปีละ1ครั้งเนี่ยก็น่าจะพอเพียงแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เพราะว่านี่คือเคล็ดลับนะคะแล้วก็กลยุทธ์ในการบริหารเงินค่ะสำหรับคนที่อยู่ในวัยสร้างครอบครัวนะคะอายุประมาณ 35-36 ปี จนถึง 45 ปีนะคะ เพราะคนวัยนี้เอง แม้ว่าจะมีโอกาสในการลงทุนที่น้อยกว่าวัยเริ่มทำงานนะคะ แต่ว่าเม็ดเงินที่มากขึ้นนั้นก็สามารถสร้างโอกาสในการเพิ่มค่าเงินออมได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เป็นหลักสูตรของคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์แนะนำไว้ก็คือ 60 30 10 ค่ะ การลงทุนในหุ้น 60% นะคะ แล้วก็ตราสารหนี้ 30% และก็ไม่ลืมบริหารความเสี่ยงด้วยการลงทุนในทองคำและทางด้านของ property fund หรือว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์อีก 10% ด้วย แล้วก็อย่าลืมปรับพอร์ตให้เหมาะสมในทุกๆปีด้วยนะคะ นี่คือคำแนะนำที่น่าสนใจจากคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ CIO จากบลจ.กรุงศรีที่นำมาฝากกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือมุมมองของการลงทุนนะคะในวัยที่ถือว่าเป็นการเริ่มสร้างครอบครัวค่ะสำหรับใครที่บอกว่าตัวเองเนี่ยอายุมากกว่านั้นนะคะอยู่ระหว่างประมาณ 46-55 ปี ครั้งหน้านะคะคุณประภาสจะมาแนะนำเคล็ดลับการลงทุนกับเราต่อค่ะว่าลงทุนตามวัยแบบไหนให้มั่งคั่งพลาดไม่ได้นะคะแต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้สำหรับใครที่พลาดในวัยที่ถือว่าเป็นวัยเริ่มทำงาน 26 ถึง 35 ปีไปนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ www.moneychannel.co.th ค่ะ ส่วนตอนนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความรู้ที่ผิดทำให้เกิดความอหังการ การศึกษาที่ผิดทำให้ไม่รู้จักตัวเอง ปัญญาที่ผิดทำให้ฉลาดแกมโกง ว.วชิระเมธี